และไฮไลท์ของรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือเขาจะมีหัวปั๊มในตัวค่ะ ซึ่งสามารถช่วยพ่นหมึกไปได้ไกล และที่สำคัญหัวพิมพ์อยู่ห่างจากชิ้นงาน 3 เซนติเมตรค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับทอฝันนะคะ ผู้ที่จะมาแนะนำสิ่งที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการทุกท่านค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนมารู้จักกับ MFG Continuous Inkjet เครื่องที่เขาว่ากันว่าสามารถพิมพ์ได้วันละหลักหมื่นและหลักแสนต่อวันที่สำคัญอยู่ที่สปีด 576 เมตรต่อนาทีเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องนะคะ ภายนอกก็จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวค่ะ ที่จะได้ในเรื่องของความทนทาน และก็สามารถป้องกันสนิมได้ มาพร้อมกับเมนูภาษาไทยและภาษาอังกฤษใช้งานง่ายแน่นอนค่ะ พร้อมกับหน้าจอที่เป็นระบบทัชสกรีนขนาด 10.1 นิ้ว ให้จอที่ค่อนข้างใหญ่และก็จุใจมากๆสำหรับ MFG Continuous Inkjet ตัวนี้นะคะ มีระบบล้างหัวหมึกอัตโนมัติ ช่วยป้องกันการอุดตันของหมึกได้ ประหยัดทั้งเวลาและก็ประหยัดทั้งหมึกมากๆเลยค่ะสำหรับในเรื่องของการพิมพ์นะคะ บอกเลยว่าสามารถพิมพ์ได้สูงสุดถึง 32 dot หรือว่า 4 บรรทัด ผู้ผลิตท่านใดที่กลัวว่าพิมพ์ได้เยอะขนาดนี้จะทำให้เกิดอาการเปลืองหมึกไหม ไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อการประหยัดหมึกโดยเฉพาะเลยค่ะ และที่สำคัญการพิมพ์แต่ละครั้งไม่ถึง 1 สตางค์รับรองว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะหมึกที่ได้ก็ยังเป็นหมึกแท้กันน้ำระบบหมึกอยู่แยกจากแผงวงจรทำให้รักษาความปลอดภัยให้กับผู้ผลิตได้อีกด้วยค่ะ และไฮไลท์ของรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือเขาจะมีหัวปั๊มในตัวค่ะ ซึ่งสามารถช่วยพ่นหมึกไปได้ไกล และที่สำคัญหัวพิมพ์อยู่ห่างจากชิ้นงาน 3 เซนติเมตรค่ะ MFG Continuous Inkjet รุ่นนี้สามารถเลือกหัวพิมพ์ได้ ไม่ว่าจะเป็น 50 ไมครอนสำหรับเพื่อประหยัดหมึก 60 ไมครอน ขนาดมาตรฐาน และ 75 ไมครอนสำหรับผู้ผลิตที่ต้องการความเข้มของหมึกค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าซื้อรุ่นนี้คุ้มค่ามากๆ เพราะว่ามีอายุการใช้งานยาวนานถึง 10 ปี ที่สำคัญมาพร้อมกับสายพานในตัว ในราคาเพียงแค่ 98,900 บาทเท่านั้น และใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกสนใจนะคะ ทางเราก็มีบริการจัดส่งฟรี และก็ติดตั้งฟรีทั่วประเทศ พร้อมการรับประกันถึง 3 ปี และบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับการได้มารู้จักกับ MFG Continuous Inkjet ในวันนี้ หวังว่าจะทำให้ผู้ประกอบการทุกท่านตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะสำหรับท่านไหนที่ดูอยู่แล้วอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ www.เครื่องยิงวัน.com ได้เลยค่ะสำหรับรอบหน้าจะมีอะไรดีๆมาอัปเดตกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ รอบนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย